สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมาทำอะไรดี แตงกวาผัดไข่นะ ก็จะมีแตงกวาปอกเปลือกแล้วนะครับ มีกระเทียมนะ เดี๋ยวเราก็ทุบนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มีไข่นะ ไข่ก็ใส่สัก 2-3 ฟอง แตงกวาประมาณ 5-6 ลูก ประมาณ 6 ลูกนะฮะ เดี๋ยวเรามาหั่นแตงกวา เครื่องปรุงผมก็จะมีเนี่ยฮะ ซีอิ๊วขาวสูตร 1 แล้วก็ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายนะครับ นิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นแตงกวาก่อนขั้นแรก ครับ ปอกกระเทียมเสร็จแล้วเราก็ ไปล้างเฉพาะที่ใช้นะฮะ อันนี้ ยังไม่ได้ใช้ก็อย่าเพิ่งไปล้างนะครับ เราก็ทุบนะฮะ 5 หัว เปิดไฟแล้วกระเทียมใส่กระทะแล้วเติมน้ำมันไปนิดเดียวพอ เจียวให้หอมก่อน ครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ แล้วค่อยนำแตงกวาใส่ลงไปนะครับ พอเติมแตงกวาไปแล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมไหม้นะฮะ ตอนนี้หอมกลิ่นกระเทียมเจียวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายลงไปนะครับ ก่อนที่จะใส่ไข่นะครับ <coughs> ผัดให้หอมนะ ผมใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะครับ มีซอสหอยนางรม1ช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อน แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนชา ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา หลังจากนั้นเราก็เติม ไข่3ฟองลงไป สักพักหนึ่งครับให้ไข่สุกนะฮะ แตงกวาเขาก็จะสุกพอดีรสชาติได้แล้วครับ ครับ ใกล้สุกแล้วนะฮะ น่าจะได้แล้วดับไฟนะครับ ครับหาภาชนะกล่องมาใส่ได้เลยครับ ง่ายๆราคาถูกครับจานนี้ประมาณ ไข่3ฟองนะครับก็ประมาณ12 บาทแตงกวาอีก15 บาท รวมแล้ว27 บาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ30 บาทนะครับได้ทานจน จุใจเลยนะฮะเยอะนะครับ แตงกวาผัดไข่ได้ประโยชน์นะครับมีประโยชน์ฮะ ดีต่อสุขภาพด้วยครับ เดี๋ยวเราใส่ภาชนะก่อน ครับเสร็จแล้วครับแตงกวาผัดไข่ ของดี กินแล้วมีประโยชน์นะฮะ ก็เสร็จ พร้อมทานแล้วถ้าทานไม่หมดเราก็จะมีฝาปิดเข้าตู้เย็นไว้นะครับแล้วจะทานเมื่อไหร่ก็นำออกมาอุ่นง่ายๆนะครับ ด้วยหม้อ อุ่นด้วยเตาแก๊สก็ได้หรือว่าจะอุ่น ในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะครับประมาณนาทีหนึ่งเขาก็ร้อนแล้วนะฮะ ก็ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้ชอบเพื่อนๆชอบก็ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากนะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ